สวัสดีค่ะลูกค้าอยู่กับน้องเอิญโตออโต้คาร์ค่ะ แล้วก็ในคลิปนี้นะคะน้องเอิญอยากจะมานำเสนอรถกระบะกันบ้างค่ะคันนี้จะเป็นกระบะ Smart Cab นะคะ หลายคนอยากได้ Smart Cab วันนี้เอิญจัดให้แล้วค่ะ นี่คือ TOYOTA Hilux Revo สองจุดสี่ G นะคะคันนี้จะเป็นรุ่น Smart Cab และเป็นรถปี สองพันสิบแปด เลยนะคะ มาพร้อมกับสีเทาเกียร์ธรรมดานะคะคันนี้กระจังด้านหน้าสวยงามมากๆเลยค่ะลูกค้า ตรงกลางจะตกแต่งด้วยสีดำเงา piano black แล้วก็ขอบด้านบนและด้านล่างตกแต่งด้วยโครเมียมค่ะ โลโก้ก็เป็นโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ ด้านล่างจะเป็นช่องลมสีดำค่ะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าฮาโลเจนนะคะ แล้วก็ด้านมาด้านในก็มีการตกแต่งด้วยโครเมียมเหมือนกันค่ะ และก็ด้านล่างมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่กระจกมองข้างเลยค่ะ เป็นโครเมียมสีเดียวกับด้านหน้าเลยนะคะ แล้วก็มีคิ้วบังลมมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็กระจกมองข้างก็มีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยแล้ว มือจับเป็นโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะสำหรับคันนี้ยางได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลย สามารถขับต่อได้นะคะ ลูกค้า สองถึงสาม หมื่นโลได้สบายๆนะคะ แล้วก็ขนาดของยางคือ สองหนึ่งห้า หกห้า อาร์ สิบหก นะคะ เป็นล้อแม็กอลลอยด้วยนะรุ่นนี้นะคะ เป็นขอบ สิบหก นั่นเองค่ะ เดี๋ยวน้องเอิญจะพาไปดูแม็ก liner แล้วก็ดีไซน์ด้านหลังนะคะ แล้วก็ค่อยเข้าไปด้านในกันค่ะ นี่เดี๋ยวเอิญพาดูแม็ก liner กันเลยค่ะ ลูกค้าไม่ต้องรอช้านะจ๊ะมาดูสภาพแม็ก liner พร้อมกันเลย สภาพสวยงามคือให้ไปเลยอ่ะ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้เอิญบอกตามตรงเลยว่าสภาพดีมากนะคะ แล้วก็ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยขีดข่วนด้วยนะ แล้วก็เหลือแค่ทำความสะอาดเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเองค่ะ โอเค ปิดก่อนที่จะเข้าไปภายในรถนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันดีกว่าค่ะ มีไฟเบรกดวงที่สามมือจับเป็นโครเมียม กันชนด้านล่างก็ได้มาจากโรงงานเดิมๆสวยงามนะคะ ใช้งานได้เลย แล้วก็ กระจกด้านหลังมีระบบไร้ฝ้าให้เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เราไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ แหมสิ่งแรกที่เราเห็นในกล้องก็คือผมเอิญปลิวไสวอย่างนี้ เพราะว่าแอร์แอร์โตโยต้านี่ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เปิดปุ๊บเย็นปั๊บนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ค่ะ ดีไซน์สำหรับคันนี้นะคะ ด้านในเนี่ยจะได้เป็นสีดำค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคอนโซลสีดำแล้วก็เบาะหนังสีดำด้วยนะคะ สภาพเบาะดีมากนะคะ ไม่มียับไม่มีย่นไม่มีรอยฉีกขาดนะคะ ปีกเบาะต่างๆ สวยงามยังแน่น ๆ อยู่เลยนะคะ แล้วก็คอนโซลด้านหน้าไม่ใช่ดำล้วนนะคะ ลูกค้าก็จะมีการตัดด้วยสี silver หรือว่าสีเงินนั่นเองค่ะ และพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยสามก้าน multifunction ทั้งสองฝั่ง แล้วก็คันนี้สามารถต่อบลูทูธเข้ากับโทรศัพท์มือถือได้ด้วยนะคะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ หรือว่า manual นั่นเองนะ แล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดาแบบ ห้า speed นะ แล้วก็มี Eco Mode Power Mode ให้มีที่วางแก้วน้ำหนึ่งตำแหน่งด้วยค่ะ มีช่อง Power Outlet ให้ สอง ช่องเลยนะ แล้วก็สามารถฟังเพลงได้ทั้ง ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ได้ครบค่ะ แอร์เป็นระบบดิจิตอลด้วยนะคะ คันนี้พวงมาลัยเมื่อกี้น้องเอิญแจ้งไปแล้วนะว่าเป็น multifunction นะคะ ก็ใช้งานได้ครบเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฟังเพลง หรือว่าการขับขี่ด้วยค่ะ กระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า กระจกสองบานก็ปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะคะ มี cooling box ด้วยนะคะ ช่องนี้เนาะสำหรับคันนี้เนี่ยภายในสวยงามทั้งเบาะด้านหน้าแล้วก็เบาะด้านหลังผู้โดยสารด้วยนะคะ สะอาดเรียบร้อยเลยค่ะ ก็ถือว่าเป็นรถ Smart Cab ที่ดูแลรักษาดีมากนะคะ เจ้าของเดิม เดี๋ยวน้องเอิญจะพาไปดูห้องเครื่องกันดีกว่าค่ะ เอาละค่ะสำหรับคันนี้โอ้ยบอกราคาเลยดีกว่านะคะอดใจไม่ไหวแล้วคันนี้เนี่ยสภาพดีมากนะคะทั้งภายในแล้วก็ภายนอกด้วยรวมถึงห้องเครื่องด้วยนะคะเดี๋ยวน้องเอิญขอแจ้งเรื่องของราคาก่อนเลยสำหรับคันนี้ราคาแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะเดี๋ยวลูกค้ามาดูเครื่องยนต์กันต่อเดี๋ยวเอิญจะบอกช่องทางการติดต่อนะคะตอนนี้สภาพเครื่องยนต์กันก่อนดีกว่าคันนี้จะได้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองพันสี่ร้อย ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าแล้วก็เป็นเครื่องยนต์เดิมๆเครื่องยนต์ไม่เคยยกเกียร์ไม่เคยผ่าค่ะแล้วก็สติกเกอร์มอกแผ่นเพจก็ยังอยู่ตำแหน่งเดิมไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะคะฝากระโปรงก็เดิมๆเช่นเดียวกันค่ะรูต่างๆกลมเม็ดอาร์คเรียงสวยงามนะคะคันนี้หรือทุกๆคันทางโตออโต้คาร์ของเรามีการรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นานสองปีแล้วก็มีการดูแลเรื่องของ รายการอื่นๆอีกนะคะอีกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้ารายการโอ้โหคือคุ้มสุดๆนะคะและกับราคาแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทแล้วเรามีการดูแลหลังการขายด้วยนะคะอยากจะให้ลูกค้าโทรเข้ามาค่ะเพราะว่าจะได้คุยกับฝ่ายขายโดยตรงนะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด หรือ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด คันนี้สามารถที่จะจัดยอดเต็ม สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ได้ค่ะแล้วก็อาชีพอะไรก็ออกรถได้เอกสารไม่ยุ่งยากค่ะแล้วก็ฝากติดต่ออ่าไม่ใช่ติดต่อฝากติดตามนะคะติดตาม YouTube ของโตออโต้คาร์ด้วยนะคะกด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยค่ะแล้วก็มี Facebook เว็บไซต์ Instagram Line แอด แล้วก็ TikTok ด้วยนะคะวันนี้น้องเอิญขอลากับเจ้าคันนี้นะคะไปพร้อมๆกันเลยนี่คือ TOYOTA Hilux Revo สองจุดสี่ G นะคะเป็นรุ่น Smart Cab ค่ะแล้วก็เป็นตัวเตี้ยนะนะคะใครที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่ปี สองพันสิบแปด เลยค่ะเพียงแค่ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะสวัสดีค่ะ